ครับวันนี้องค์การรักชาติ
แล้ว
ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินมายื่นคำร้องต่อปปชนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมีการประชุมร่วมกันของ กรรมการบริหารพรรคแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคกรณี เกี่ยวกับกรณีที่คุณอ๋องปดิพัทธ์ สันติธาดา ไม่ได้ลาออกหรือแสดงเจตจำนงจะไม่ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง นะครับก็เลยกลายเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้พรรคก้าวไกล ได้ใช้อำนาจในการที่จะ เอ่อเรียกว่าขับสมาชิกสภาพของ คุณปดิพัทธ์หรือหมออ๋องเนี่ยออกจากสมาชิกสภาพนะเพื่อทรงไว้หรือรักษาไว้ซึ่งตำแหน่ง รองประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วก็ พรรคก้าวไกลก็จะได้สิทธิ์ในการไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านของสภาผู้แทนราษฎร เรื่องดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของสังคมค่อนข้างมากเนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติของพรรคก้าวไกลซึ่งเคยหาเสียง นะครับแล้วก็ บอกกล่าวต่อ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือประชาชนมาโดยตลอดว่าจะทำการเมือง แบบคนรุ่นใหม่ทำการเมืองแบบ ตรงไปตรงมานะไม่จำเป็นต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนะใดๆแต่พฤติการและการกระทำของพรรคก้าวไกลแล้วก็หมออ๋องในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับพรรคการเมืองเดิมๆที่ผ่านมา ก็ยังอยู่ในวังวนน้ำเน่า ที่ชาวบ้านเขาตั้งฉายากันไว้ไม่ต่างอะไรกันนะครับและ อาจจะเป็นเรื่องของการ ใช้เล่ห์กล นะครับการใช้ มติที่ เลี่ยงกฎหมายนะครับหรือเป็นนิติกรรมอำพรางซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ถูกต้องนัก แล้วพฤติกรรมอย่างนั้นเนี่ยอาจจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับสภาผู้แทนราษฎรให้กับตำแหน่งของสสรวมทั้ง ให้กับพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองต้นสังกัดได้ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่กฎหมายอาจจะเอื้อมไม่ถึงแต่ถ้าไปพิจารณาในข้อบังคับพรรคก้าวไกลที่กกต.ให้การรับรองไปเมื่อปีหกสามเนี่ยจะพบว่าการที่จะคัดชื่อหรือขับสมาชิกพรรคออกจากตำแหน่งได้เนี่ย ต้องเข้าข่ายในเรื่องการละเมิดวินัยพรรคหรือผิดจรรยาบรรณของพรรคซึ่งไปเปิดดูแล้วเนี่ยในข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าประกอบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของข้อบังคับพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ระบุเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนนะฮะแล้วการที่หมออ๋องจะยังคงรักษาตำแหน่งรองประธาน สภาคนที่หนึ่งไว้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของความผิดวินัยอย่างร้ายแรงหรือผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงแต่อย่างใดงั้นการใช้อำนาจของกรรมการบริหารพรรคของสสพรรค น่าจะเข้าข่ายการฝ่าฝืนจริยธรรมของ ซึ่งเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งองค์กรที่รับผิดชอบในเรื่องการไต่สวนสอบสวนและวินิจฉัยก็คือปปช.
องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความมาให้ปปช.ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ หากพบว่าเป็นเรื่องที่เข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม ปปช.ก็จะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาวินิจฉัย หรือพิพากษาลงโทษต่อไปครับ